เมื่อ 11 พฤศจิกายน 2568 Prince Holding Group กลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ของกัมพูชา ออกแถลงการณ์เป็นฉบับแรกของบริษัท นับตั้งแต่ถูกตรวจสอบและยึดทรัพย์สิน โดยปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ต่อข้อกล่าวหาที่ว่าบริษัทและนายเฉินจื้อ ประธานบริษัท สร้างความมั่งคั่ง จากศูนย์หลอกลวงออนไลน์ และกิจกรรมผิดกฎหมาย การยึดทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐก่อให้เกิดความเสียหายแก่พนักงาน พันธมิตร และชุมชนที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อกลางตุลาคม 2568 สหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรประกาศยึดทรัพย์กลุ่มบริษัท Prince Holding Group กลุ่มบริษัทธุรกิจข้ามชาติขนาดใหญ่ในกัมพูชา และดำเนินธุรกิจหลายสิบแห่งใน 30 ประเทศ และระบุว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งไต้หวัน สิงคโปร์ และฮ่องกง ก็ได้ประกาศยึดทรัพย์ตามมาเช่นกัน ส่วนเกาหลีใต้ที่ได้รับผลกระทบ จากการที่ชาวเกาหลีใต้ ถูกหลอกไปเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ โดยกรมสรรพากรของเกาหลีใต้ได้เริ่มการสืบสวนสำนักงานของเครือ Prince Group ที่ตั้งอยู่ในกรุงโซล หลังต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ระดับโลก และเพิ่งถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติ จากที่ก่อนหน้านี้เมื่อ 20 ตุลาคม 2568 ได้อายัดทรัพย์สินของบริษัท Prince Holding Group ที่ซุกซ่อนอยู่ในสาขาของธนาคารเกาหลีใต้ในกัมพูชา มากกว่า 2,000 ล้านบาท มากกว่า 90 พันล้านวอน อย่างไรก็ดี หลังจากสหรัฐประกาศคว่ำบาตร Prince Holding Group โฆษกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา ก็ออกมาตอบโต้ และปกป้องบริษัทนี้ทันที เมื่อ 16 ตุลาคม 2568 ว่าไม่ได้ดำเนินธุรกิจผิดกฎหมาย
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.